โอ้มันออกไม่ได้ก็ให้ออกไปก่อนได้ไหมล่ะ ไอ้เหี้ย ฮะ เอา มึงเข้ามาไม่ได้เหรอ เอาเอา เอาไม่ให้กูออกกูอยู่อย่างเงี้ยเอา เอาเดี๋ยวเอา
จอดนิ่งๆปิดยางเกินสิบวิขออนุญาตจับนะครับ
ก็นับคูลดาวน์เลยครับถ้าตำรวจไม่ให้ผมออกอ่ะคุณก็นับไปเลยสิบวิอ่ะ ผมก็จะเปิดให้แหละสิบวิอ่ะก็นับไปดิ
สิบวิแล้วครับเนี่ย
อ่ะก็ยิงดิก็ยิงยางดิ ไม่เห็นนับอะไรเลยอ่ะ มันถึงแล้วอ่ะสิบวิอ่ะ
ถึงแล้วครับคุณจอดค้างเกิน
เออเหี้ยเหมือนลู่อ่ะแต่ไม่ลู่เหี้ยอะไรเลยอ่ะ เออ เออ ถอยด้วยครับไม่อยากโดนชนครับถอยครับ เออ เออ ทำอะไรเนี่ยคุณตำรวจ รถยังไม่พังเลย
แตกสี่แล้วครับ
ก็มันออกได้ไหมล่ะปกติมันต้องให้ออกก่อนหรือเปล่า คือคุณจะยิงสี่ยางก็คือจับบอ
ได้ครับ
เอา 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 เหี้ยอะไรวะ